นะคะภารกิจที่สองที่ที่สำคัญก็คือการแก้ไขพัฒนาพฤติว่าเราจะควบคุมแล้วอยู่เฉยๆนะคะ ภารกิจด้านการพัฒนาพฤติวิสัยเนี่ยก็สำคัญระดับปริญญาตรีนะคะบางบางเรือนจำเนี่ยมีถึงปริญญาโท เรื่องของการฝึกอาชีพนะคะเข้ามาใหม่เนี่ยก็จะฉายภาพไม่เห็นอันนี้ก็ของเรือนจำอำเภอก็เหมือนกันหรือทุกเรือนจำก็ต้องตรวจ เอ ที เค ก่อนว่าว่ามีโควิดเข้ามาไหมนะคะก็ต้อง ประสานญาติถ้าญาติไม่มาเนี่ยเราจะต้องไปส่งถึงบ้านแล้วก็จะต้องแจ้งข้อมูลตอนนี้เนี่ยต้องให้คุมประพฤติด้วยนะคะต้องทุกภาคส่วนเนี่ยจะต้องไปดูแลร่วมกิจกรรมตัวนะคะว่าการอยู่ในเรือนจำเนี่ยจะต้องทำอะไรบ้างแล้วก็มีการฝึกระเบียบวินัย การจำแนกลักษณะผู้ขังก็จะมีผบเป็นประธานแล้วก็จะมีคณะกรรมการผอส่วนแล้วเรื่องประวัติการกระทำผิดประวัติการศึกษาอาชีพก่อนแปดปีเนี่ยส่งเข้าโรงงานช่างไม้ค่ะเพราะว่าเป็นเป็นโรงงานที่มัน มีการรับจ้างแรงงานผู้ขังในลักษณะของการรับจ้างแรงงานก็คือมีผู้ว่าแจ้งที่ประชุมทราบนะคะ ตามหนังสือกรมราชทัณฑ์ด่วนที่สุดที่ยทศูนย์เจ็ดเอกชนเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมนะคะ ในในการพิจารณาเกี่ยวกับการละเมิดสิทธิมนุษยชนที่เราจะต้องพูดพูดถึงตรงนี้เนี่ยเป็นอันตรายต่อสุขภาพสอง ราคาจ้างงานไม่เป็นธรรมนะคะสามอาจจะมีการร้องเรียนว่ามีการบังคับที่สุดที่ยทศูนย์เจ็ดศูนย์แปดจุดสองทับสามหกหกศูนย์ลงวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะตรงนี้เนี่ยกรมราชทัณฑ์ได้กำหนดแนว
เพชรบูรณ์เป็นผู้แทนนะคะ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นผู้แทนค่ะแล้วท่านที่เจ็ดก็คือดิฉันเองนะคะผอส่วนนะคะ เป็นกรรมการและเลขานุการนะคะ
ท่านผู้บัญชาการได้มอบหมายให้นำอุปกรณ์ งานรับจ้างมาเสนอนะครับมาประชุมวันนี้นะครับ แล้วก็จะมีเลี่ยมเส้นนะครับเลี่ยมเส้นสีเงิน และสีทองแบบนี้ วันนี้ผม ทำลายธงชาตินะครับ ประกอบขึ้นมา ก่อนที่จะมาประกอบแล้วก็มีคนผู้ต้องขังอีกกลุ่มหนึ่ง สีทองและสีน้ำเงินนะครับ ที่ว่าเป็นลายธงชาติ คู่หนึ่งสิบบาท นี่สำเร็จแล้วพุ่มถ้าเราเริ่มเส้นนะครับ คนหนึ่งได้ประมาณสิบห้าลูก ต่อวันนะครับ
อันนี้เคยทำแหอวนทีนี้กรมก็มองว่ามันเป็นเรื่องของการ
ไอ้ สิทธิมนุษยชน
สิทธิมนุษยชนเป็นการใช้แรงงาน
ครับเป็นการบังคับใช้แรงงาน
ผู้ต้องขังได้ใช่ไหมคะเข่งเนี่ย
ครับหนึ่งคนขึ้น
คน
สารขึ้นมา แต่ปากนี่ผมให้อีกคนหนึ่ง
หน่อย ที่ทำปาก
ราคา
ราคา
ปาก
เพชรบูรณ์ก็เรือนจำอำเภอหล่มสัก
อำเภอหล่มสักก็ทำ
หล่มสักก็มีแล้วก็ราคาเดียวกันคือบาทสามสิบนะคะ
เหมือนกันค่ะ อำเภอหล่มสักนะคะ
ครับผม
ก็จะเป็นเหมือนที่พี่เสื้อแดงถือไว้นะคะ เป็นลักษณะเป็นลักษณะนั้นเหมือนกันนะคะ